โอ้โหจัดมาให้แล้วครับ ตามสัญญานะครับ กับเจ้า Bison Blue ตัวใหม่นะครับ All New ปี สองพันยี่สิบห้า ครับ เรียกได้ว่าทิ้งทวนสิ้นปีนี้ได้แบบอลังการงานสร้างมากครับ ดีไซน์นี่ระดับแนวจักรวาลไปเลยครับ ระดับจักรวาลครับ กับเจ้า Bison Blue TiTa ตัวนี้นะครับ ตัวใหม่ล่าสุด แบงค์เป็นสีออโรล่าครับนะแบงค์เป็นสีออโรล่าสีสามมิติครับ พอโดนแสงก็เปลี่ยนสี โดนแสงก็เปลี่ยนสีเห็นไหมอ่าดูอย่างนี้ก็เป็นเหลือบม่วงนะครับ พอพลิกก็เป็นเหลือบเขียวนะครับ นี่สีสามมิติครับ สวยๆ รีซีทแต่งเต็มนะครับ จากค่ายไบสันนะครับ แนว JDM นะครับ ท้ายเป็นลายเคปล่าครับ มาพร้อมกับโลโก้ Bison TiTa นะครับ ใครที่ชอบคันแบบเจ็บๆ จี๊ดๆ สีแบบเฟี้ยวๆ ผมแนะนำตัวนี้ครับ ตรงโจทย์ ตรงโจทย์เลยและข้อสำคัญครับ นี่ใส่ไกด์สี anodize มาให้นะครับ ใส่ไกด์สี anodize มาให้ โคตรสวย โคตรสวยนะครับ ใครที่ชอบคันแบบสวยๆ ใช้งานดีๆ เหนียวเหนียว เพราะว่าไบสันนี่ขึ้นชื่อเรื่องความเหนียวอยู่แล้วนะครับ ใช้ดีราคาไม่แพง ตอนนี้ได้ความสวยเข้ามาเรียกได้ว่า full option จริงๆ นะครับ เรียกได้ว่า full option จริงๆ นะ ผมได้มาทั้งหมด สาม weight นะครับ ได้เข้ามาทั้งหมด สาม weight นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันก่อน อี พี นี้ spin ก่อน เดี๋ยวใครเป็นคัน bait อี พี คัน bait รอ อี พี หน้านะครับ อี พี นี้เอาใจสาวก spin ก่อนนะครับ นี่ไล่ดูความสวยน้ำหนักกำลังดีครับ ท้ายเป็นท้ายแต่งทรงพินบอลลิ่งนะครับ ตัดลายเคปล่ามาชุดแต่งออกสีม่วงนะครับ แบงค์เป็นสีออโรล่าเห็นไหมพอสีเขียวครับ พอโดนแสงเปลี่ยนเป็นสีม่วงนะครับ สวยมากสวยมาก วงในเป็นสีออโรล่าครับ สีไทเทเนียม โคตรเกิด โคตรเกิดนะครับ ความยาว หกฟุตหกครับ สองท่อนนะครับ ความยาว หกฟุตหก สองท่อน weight แปดขีดสิบเจ็ด นะครับ ตีเหยื่อ ห้า กรัมถึง ยี่สิบเอ็ด กรัม อ่า ใครที่จะเอาไปตกปลาช่อนนะครับ ตีกบยาง หนอนยาง ตีกระดี่นะครับ ตีเหยื่อปลายาง เคาะปลั๊ก แนะนำ แปดสิบเจ็ด ครับ ครอบคลุมการใช้งานนะครับ ตกกระสูบน้ำไหลได้หมดได้หมดนะครับ ส่วนช่วงนี้ใครอยากได้คันแข็งนิดนึงนะครับ เอาไปล่างานไอโดครับ เพราะว่าช่วงนี้ชะโด fever มาก นี่คือฤดูของปลาชะโดเลยนะครับ จัด weight สิบ ยี่สิบ ได้เลยครับ ไม่แข็งจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้อ่อนจนเกินไปครับ ตีเหยื่อ เจ็ด กรัมถึง ยี่สิบแปด กรัมนะครับ ดีไซน์สวยๆแบบนี้ครับ ดีไซน์สวยๆแบบนี้ครับ โอ้โห แม่เจ้าโคตรสวยนะครับ ความยาว หกฟุตหก ครับ weight แปดสิบเจ็ด และก็ weight สิบ ยี่สิบ ราคาเดียวกันครับ แปดร้อยเก้าสิบ บาทครับ แปดร้อยเก้าสิบ บาท โอ้แม่เจ้า เดี๋ยวนี้คันมันสวยขนาดนี้ราคาแค่ แปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ และก็อันนี้ครับ นี่ เจ็ด ฟุต สอง ท่อนครับ เวท สิบสอง ยี่สิบห้า ตีเหยื่อ สิบ กรัมถึง สามสิบแปด กรัม อันนี้สั่งมาพิเศษเลยนะครับ สั่งมาพิเศษเลยครับ เอาใจสาวกปลาชะโดนะครับ ช่วงนี้กระแสชะโด fever มากครับ เพราะว่านี่คือฤดูกาลของเขาครับ โอ้โห หลายๆคนมาถามหาคันยาวๆ แข็งๆ นะครับ เอาไปตี เอาไปงัด เอาไปอัด เอาไปเย่อนะครับ ต้องตัวนี้ครับ กับเวท สิบสอง ยี่สิบห้า ตีเหยื่อ สิบ กรัมถึง สามสิบแปด กรัม และ blank สวยๆ เรียวๆ เล็กๆ นะครับ blank โคตรเล็กอ่ะ อ่ะ ผมบอกงี้แล้วกัน หนึ่งในสามของนิ้วก้อยผมเอง blank โคตรเล็กนะครับ และดูใส่ top อย่างดีมาให้ วงในเป็นสีออโรล่าหรือว่าสีไทเทเนียมนะครับ สวยมาก สวยมาก ตัว เจ็ด ฟุตนะครับ เวทโหดพิเศษนะครับ สิบสอง ยี่สิบห้า อยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ เวท สิบสอง ยี่สิบห้า ฉะนั้นใครสนใจนะครับ ทักด่วนๆ ทัก inbox ด่วนๆ นะครับ ผมได้มาแค่เวทละ หนึ่ง ลังก็คือเวทละ ยี่สิบ คันแค่นั้นเองนะครับ ใครสนใจก็รีบจัดเลยครับ หกฟุตหก เวท แปดสิบเจ็ด กับเวท สิบ ยี่สิบ ราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาท ส่วน เจ็ด ฟุต เวทโหดพิเศษ สิบสอง ยี่สิบห้า นะครับ ไม่ว่าจะเอาไปตีจิบนะครับ ตีเหยื่อปลอมชายฝั่ง cast อินทรีตกไอสาก ตกกระพง ตกชะโด คือได้หมดเลย ได้หมดเลย ครบจบในคันเดียวนะครับ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ ค่าส่ง อี เอ็ม เอส เหมาเหมาทั่วประเทศไทย หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะครับ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นครับ หนึ่งกล่อง คุณสั่ง หนึ่ง คันก็ค่าส่งร้อยเดียว สั่ง สอง คันก็ค่าส่งร้อยเดียว สั่ง สี่ คันก็ค่าส่ง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ฉะนั้นใครสนใจนะครับ ทัก inbox ด่วนๆ ทัก inbox ด่วนๆ สินค้ามีจำนวนจำกัด สวยถูกทน ต้อง Bison Blue TiTa นะครับผม